สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 14 นะครับ ท่านเป็นคนสุภาพเรียบร้อย เป็นคนขี้เกรงใจคนทั้งต่อหน้าและลับหลัง ท่านเป็นคนที่เสียสละเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม และเพื่อสังคมเป็นอย่างดียิ่ง ท่านเป็นคนที่ไม่ชอบการถูกบังคับ ไม่ชอบการถูกบัญชาการหรือออกคำสั่งในสิ่งที่ท่านไม่ชอบ เพราะท่านจะรู้สึกอึดอัดและไม่ชอบใจเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องของความรัก ท่านเป็นคนที่มีแววตาอันทรงพลัง อันน่าหลงไหล ใครสบตาท่านก็จะหลงไหลและรับรู้ถึงความรู้สึกท่านได้เป็นอย่างดี สำหรับสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องอารมณ์ ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของท่านให้ดี ลดความดื้อรั้นลงบ้างจะดีที่สุดครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ